เอง นี่ค่ะ น้องตัวเล็กน่ารักมากเลย ตัวโน้นกินอย่างเดียวเลย กินอย่างเดียวเลยเหรอ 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 <laughs> น้องร้อนมากเลยตัวเนี้ย <laughs> ว่าไง ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรลูก เฮ้ยน่ารักมากเลยตัวเนี้ย
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
สวัสดีค่ะ พาน้องสาวนะคะ มาต่อนะคะที่ Piracu Cafe นะคะ นี่มา บรรยากาศก็ได้อยู่นะ
คาเฟ่นี่
ใช่
น้องเป็นคนอุ้ยเต่า
ไหนอะ
เนี่ยเต่าจริงอ่ะ
วิเต่า <laughs> เต่าจริงด้วย เดินเข้ามาถึงก็เจอเต่าก่อนเลยค่ะ รอรับแขกนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ น่าจะเป็นลุงเป็นป้าหรือว่าตายายเต่านะคะ อายุก็น่าจะเยอะแล้วค่ะ ตัวโตมากเลยค่ะ
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
อาหารแกะ10 บาทจ้า น้องสาวไปแล้วนะคะ <laughs>
น่ากลัวเกิน
หิวอะเนาะ <laughs> มาหา
จะมาหาหนู
จ้าเอ
จะมาหา
อย่างงับมือป้านะ
จะสวบไหมเนี่ย
ไม่สวบหรอก น้อง ชื่ออะไรเอ่ย
มาหาด้วย
ก็ไม่มีอะไรให้กินนะเขาก็ไปแล้ว ไปไหนลูก เอง นี่ค่ะ น้องตัวเล็กน่ารักมากเลย ตัวโน้นกินอย่างเดียวเลย กินอย่างเดียวเลยเหรอ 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 กินอย่างเดียว เหรอ กินอย่างเดียวเลย
ประกอบนะคะ
<laughs> น้องสาวค่ะออกมาให้อาหารแกะนะคะนี่จ้า
มันกี่บาท
10 บาทแล้วใส่ไป20ก็ได้ก็หยิบไป หยิบในนั้นเลย จ้ะ2 กรัมไป <laughs> เอาไปเร็วกินเร็ว <laughs> น้องก็รอ <laughs> น้องก็รอ <laughs> มุดได้ไงมุดรั้วได้ไง น้องสาวค่ะแฮปปี้มากจ้า โนนไงงอนแล้วตัวเล็กงอนไปทางโน้นแล้ว มาถึงก็ยังไม่ได้อะไรนะคะระหว่างรอเครื่องดื่มกับอาหารนะคะน้องสาวก็เลยมาให้อาหารแกะก่อนจ้า โนนเขาเห็นกองโนนแอมแล้ว <laughs> นี่นะคะ ตัวนี้น่าจะซนกว่าเขาอะ นี่นะคะจะมีตัวหนึ่งนะคะ แหวกลวดออกมาได้นะคะ ตัวนี้น่าจะซุกซนกว่าเพื่อนจ้า <laughs> ล้อมากเลยตัวเนี้ย <laughs>
ไม่ให้จับด้วยนะกินแล้วก็ไม่ให้จับ
ยิงไงยิงไง เนี่ยนะคะ ตอนนี้ออกมาเต็มเลย แอบออกมาเต็มเลยอ่ะเขาออกมาทางไหนอ่ะ มีชื่อไหมลูกฮะน้องมีชื่อไหม น้องมีชื่อไหม <laughs> โทษนะคะ ไม่ได้ลุมเพราะว่าสวยนะคะ <laughs> ลุมเพราะว่ามีหญ้าค่ะ <laughs> น้องสาวบอกว่าไม่ได้ลุมเพราะเราสวย ลุมเพราะเรามีหญ้าโน่นไปรอที่โต๊ะเต็มเลย ยังไม่ค่อยมีใครมาให้ไง ยังไม่อิ่มไง <laughs> ถึงเขาไม่ทำอะไรหรอก นี่มาแล้ว เนี่ย มาแล้วตัวน้อยน่ารักมากเลย ว่าไงคะ ว่าไงลูก ว่าไง ว่าไง ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรลูก เฮ้ย น่ารักมากเลยตัวเนี้ย เดินไปละ
ตัวนู้นอิ่มไปนอนแล้ว
เอ้ย มีเซด้วยนะ แพนด้า แพนด้า อะไรลูก จ้าจ้า กาลิก กาลิก กาลิกเร็ว กาลิกมาเร็ว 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 โอ้ ลมพัดมาเย็นมากเลยจ้า นี่คือเดินทะลุมาด้านหลังร้านนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ นี่มาเจอน้องแกะนะคะ ปีกวิเวกมาอยู่นี่ตัวเดียว คือบรรยากาศด้านหน้านะคะ ค่ะ โอ้โห ด้านในบรรยากาศดีเลยนะคะ ลมก็พัดค่ะ เย็นสบาย โอ้ย เป็นเหมือนอุโมงค์เลยค่ะ นี่ค่ะ ต้นไผ่ ลำต้นเรียวสวยงามมากจ้า ค่ะ ลมพัดมานะคะ เย็นสบายมากค่ะ นะคะทุกคน โอ้ย
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil,
กินแล้ว กินไหม กินไหมคะ
pas de soleil,
กิน
pas de soleil, pas de soleil.
กิน ทำไมอ่ะ กัดลำบากเหรอ ซูก้า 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 ไหนอะ เอาไม่เห็นนะน่ะ ไปดูกระต่ายก่อนไหม เอาเหรอ เออ ไปดูกระต่ายก่อน ซูก้า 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 ซูก้า